แนวเห็น
อันนี้ไปใส่ Profender มานะครับ เห็นปะ
มองไม่เห็นครับ
นี่ Profender อยู่นี่
ปรับได้พี่น้อง
โอ้มันอยู่หน้ายังอยู่
ไปซ้ายเคยมีคนจะมีอะไร
มันมีเงินไปซ้าย
ข้างหน้าไม่ต้องจูนเยอะครับ ส่วนข้างหลัง นี่เลย เบอร์ 4ครับ
โอ้80 80 80ปิ้งเลย
เอาเช็ดแถมให้แกหน่อยเนาะ อันนี้เช็ดช่วงล่าง ให้ลูกค้า VIP เราครับ
ถามเถอะ
แข็งแรง เช็ดให้เขาหน่อยให้มัน
ดังอีอ๋อ
อันนี้ใส่ Profender มาจากรถร้านเฮียไข่ครับ ช่างไข่รามอินทรานะครับ search หาได้ Profender 4 ชั่วโมงครับ พร้อมตั้งศูนย์ให้เสร็จเรียบร้อย เมื่อกี้ไปทดลองขี่มานุ่มมากครับ เกาะถนนไม่เด้งเลยห้อยแล้วเช็ดซะ พวกนี้เช็ดให้หมดให้สะอาด ที่ร้านเราก็รับเช็ดช่วงล่างพวกนี้นะครับ ราคาคันละ 3,500 3,500 บาท เดี๋ยวน้องๆช่วยกันเช็ด นี่คือ Fortuner ใหม่นะครับ กับโช้ค Profender จากเฮียไข่ ราคาประมาณ 50,000 กลางๆครับ สวยงามแน่นอนครับ มาเป็นถังเลยครับ โอ้อย่างนี้เป็นไงครับ สะอาดเหมือนใหม่เลยครับ ได้เช็ดนะครับ นี่ดูปีกนกล่างนะครับ สะอาด
เองเนี่ยนะมันอะไรทุ่นอยู่ไว้ได้หรือ อ๋อครับแต่คือว่าลูกค้าซื้อมืดมันจะได้กำไรอยู่ประมาณ2-3
เหลือปีกนกตัวนี้
หมื่นต่อแสนหนึ่งคือว่าลูกค้าบ่ถือเลยมันได้กำไร
นี่เช็ดทั้งร้านครับ
โอเค แต่ว่ามันต้องมีคนถูกแล้วแต่รู้ว่า
นี่ครับ
มันเคยมีอยู่บ่ถือแล้วน่ะเลขสุดท้ายได้บ่มีคนเอาน่ะ แต่ก็น้อยลายน้อย น้อยอ่ะ
เฮ้ยสปริงเปิดแล้วเหรอ
อย่างนี้ ครับสปริงน่าจะสปริงเดิม
สปริงเดิมเหรอ ตัวหลังเดิม ตัวหน้าสปริงใหม่ โอ้คาลิเปอร์ใหม่กิ๊ก
ทุกอย่างที่เขาประมาณ2 แสน
ก็เปื้อนขี้โคลนนิดหน่อยเนาะนี่วิ่ง 2,000 โลเองนะ
ก็ออกไปวิ่งตอนฝนตก
ฮะ
ช่วงนั้นนะ
บอยแล้วนี่แกะไง โอ้โห แกะยากเลยเนี่ย คิดไม่ออก โอ้โห นี่ครับ โช้คใหม่ๆ